เราอวยพรของขวัญ
ไม่นี่เขาบอกเขาจะซื้อให้หลังนึง
เอ
โอ้โหของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะ
หลังนึง
อ
วอนลูกค้าจ้างงานผมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวซื้อปุ๊บไม่เหลือแล้วครับ
พูดแล้ว
เอออันนี้จะซื้อให้จริงๆเหรอ
โอ้ อะไรนะไม่จริงๆผม
จะซื้อให้จริงๆใช่ไหม
เมื่อกี้บอกว่าจะ
เซอร์ไพรส์ไปแล้ว
ไซส์ใหญ่ใช่ปะ
ฮะ
ไซส์ใหญ่
โอ้
ไม่กู้ด้วยจ่ายเงินสด
เออจ่ายสดโอ้
เงินสดเงินสด
โอ้เสียเลยนี่ไงเสียนานี้
สดงดเชื่อ
เสียนานี้
พอหลังจากนี้จะไม่ได้เป็นเสี่ยแล้วนะครับถ้าสั่งหลังนี้ไป
เอาแปลว่าตกลง
เอ้ย
เฮ้ย
ให้ปฏิเสธด้วย
ไม่ใช่
เออ
ผมปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น
เราต้องแก้ตัวสักหน่อยไหมเออเราต้องแก้ตัวสักหน่อยหนึ่งไหม
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
ปฏิเสธสักหน่อยหนึ่งไหมหรือว่ายินดี
เดี๋ยวขอ เดี๋ยว ดู
ไปไม่ถูกไปไม่ถูก
พร้อมกว่านี้
โอ้ยอย่าให้เสียชื่อดิจากลูกจ้างเมื่อกี้เราได้เป็นลูกค้า SC Asset แล้วนะ
งั้นเดี๋ยวเลือกไทป์ใหญ่สุดใช่ไหมเดี๋ยว28นี้เดี๋ยวเจอกันครับ
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย
จากลูกจ้างเป็นลูกค้าเดี๋ยวอนาคตจะเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โหเหมาเลย
โอ้ ซื้อเลย
ให้เสียนานี้อวยพรเพื่อนก่อนอวยพรเพื่อนก่อน
ครับ
อวยพรเพื่อน
ไม่จริงๆเมื่อกี้เพิ่งอวยพรไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยว
ของดีมีครั้งเดียว
ของดีมีครั้งเดียวเราไม่กล้าอวยพรเยอะเดี๋ยวมันไม่ขลัง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับจริงๆอวยพรไปแล้วอวยพรแบบอวยพรไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็ ไม่บอกไปแล้วแบบอวยพรสิ่งดีๆไปแล้วครับแล้วว่าสกายเขาก็ขอพรไปแล้วถ้ามา
ขอพร
ใช่ไม่หมายถึงว่าเรามีสิ่งของขวัญให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับใช่ก็อยากให้เขาได้รับหนึ่งครั้งเดี๋ยวถ้ามันเหมือนมาพูดอีกพูดอีกมันจะดูไม่ขลัง
ไม่ขลัง
มันจะแบบเดี๋ยวมันมนมันจะแบบ
อันนี้คือความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลย
limited
วิทยาศาสตร์ทั้งนั้นที่พูดมา
ความเชื่อส่วนตัวความเชื่อส่วนตัวก็อยาก
อ่ะงั้นถามสกายเมื่อกี้เพื่อนเราอวยพรยังไงบ้าง
โอ้
โห
อันนี้
ถามสกาย
ก็
ไม่
แทนเออ
ไป สกายเองได้
ถามเพื่อนไม่ได้ก็จะเอาเพื่อนอยู่ดี <laughs> ก็อวยพรปกติแหละครับ
ปกติให้มีแต่สิ่งดีๆแล้ววันนี้ให้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆอะไร
ใช่ใช่ใช่ครับก็ ก้าวเดินต่อไปกันครับ
ครับ
ของขวัญเราซื้ออะไรเสียซื้ออะไรให้เขา
เสียนานี้
ก็
เสียเขายังเสียเขาเดี๋ยวอยากจะเป็นคนเฉลยเองก็
อาเสียคิดว่าเพื่อนเราชอบแบบไหน
ก่อนอันนี้ผมคือก่อนที่จะถึงวันนี้ผมก็เหมือนหลอกถามสกาย
ทำกันอ๋อทำกันบ้าน
คือเราถามสกายว่าเหมือนเราก็ไปหยอกไอ้เนี่ยอันนี้กับอันนี้ชอบอะไรเขาก็บอกว่ารู้สึกชอบอันนี้มากกว่าอะไรผมก็เลยจำผมก็เลยไปค้นหามาให้อะไรเงี้ยใช่แล้วก็มาเซอร์ไพรส์วันนี้แค่นั้นครับไม่มีอะไร
กลยุทธ์วิธีการหามันยากมากสิ่งที่เขาชอบ
ยากที่ เราพอเราไปเลือกเราชอบของเราด้วย
อ๋อ
อยากได้เอง
เถียงกันเองในใจละ
อยากได้เองแต่เรารู้สึกแบบ
อยากได้เอง
ไม่เป็นไรเราเอาสิ่งที่เนี่ยแหละคือน่าจะเหมาะกับตัวเขาที่สุดหรือรู้สึกนี่คือสิ่งที่เขาชอบที่สุดก็เลยเลือกมาให้เขา
อันนี้คือให้ไปยัง
ให้ไปแล้วครับ
ให้ไปแล้วด้วย
ให้ไปแล้วครับ
แล้วเราจะไปเล่นกับเขามาที่สิ่งที่เราให้ไป
ไอ้นะครับ
อะไรนะ
ไม่มันคือสิ่งของที่เขาต้องใช้ครับ
อ๋อใช้ในอ c เซสซอรี่ในตัวไหม
ใช่
ไอ้นะครับ
ต้องใช้บ้างนะ
โหนี่ใบ 120
ไม่บอกแล้วไม่บอกแล้ว
เออ
เออมันบอกได้ไหม
เดี๋ยวก็น่าจะรู้แหละเดี๋ยวก็น่าจะรู้
อะไรไงพี่ถามนี้ก่อนหน้านี้ที่เราทำการบ้านมาเรามีวิธีหลอกถามเขายังไงว่าเอ้ย
แล้วผมจำได้ตอนเขาหลอกถาม
เอ้ยจำได้เหรอ
จำได้
ยังไงยังไงยังไง
คือแบบมันถามแบบเป็นคนถามแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย
โป้งเหรอโป้งเหรอ
ใช่คือแบบ มันไม่มี bullet ก่อนหน้า
อ่ะไม่มีโปรย
เออคือแบบอยู่ดีก็ เหมือนนั่งรถหรือว่าเดินทำอะไรกันอยู่สักอย่างอะแล้วอยู่ก็ถาม
แล้วถามคุณบอกว่า
เอออันนี้ไออันเนี้ย แบบที่สวมใส่เนี่ยชอบอันไหนมากกว่า
สงสัย รองเท้าเหรอรองเท้า
ฮะ
รองเท้า
อาจจะเป็นเสื้อก็ได้สวมใส่ก็ได้
เสื้อมันแค่ใส่แต่สวมใส่มันก็คือต้อง อ่ะยังไงต่อแล้วเขาถามยังไงต่อ
ฮะก็ถามอย่างเงี้ยแหละแล้วพอผมตอบไปเขาก็
ก็ถ่ายอย่างนี้เลย เออ
อ๋อ
ซึ่งณตอนนั้นสกายรู้แล้วว่า
เรารู้แล้วใช่ไหม
รู้สึกว่ามันไม่ปกติ <laughs> มันแบบมีอะไรบางอย่าง
ไม่เนียนเหรอโอ้แบบอันนี้ผมมั่นใจเลยนะ
อะยังไง
ว่าเราเนียน
เซอร์ไพรส์แน่ๆมันต้องแบบโหมันต้องชอบแน่ๆมันต้องแบบโหมันต้องตื้นตันอ่ะ
เห็นแล้วแบบ ว้าว
คือผมรู้สึกว่าเราแบบนี่คือสิ่งที่เราแบบตั้งใจไปหามา
อ่า
โหเราไปหาเราไปคุยเราไปดูแล้วแบบโหอันนี้แหละผมเลือกเป็นชั่วโมงอ่ะ
อ่า
อยู่กับพนักงานในร้านนะพี่
อ๋อสนิทกันแล้วพนักงาน
ใช่เขาก็นะผมก็ถามพี่อันไหนคือแบบมี limited ไหมมีอันไหนรุ่นใหม่
อ๋อ อ่าอ่า
เขาแนะนำผม จับดูแล้วแบบ
สรุปว่า limited ไหม
เอ๊ะอะไร ไอ้นะครับ
limited ไหมไอ้ที่เราให้เขาอ่ะ
ไม่ ไอ้รุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับแต่มันไม่ limited
อ่า
เพราะว่าเดือนนี้เขาไม่ได้มี limited
อ๋อ
อ่า
ครับผม
ครับ
แล้วพอตอนให้เขาจำสีหน้าเขาได้ไหมว่าเขาเหมือนที่เรา คิดไว้ไหมว่า
เขาบอกเขาพูดประมาณเหมือนว่าผมเขาดูอาการ
ไม่สบาย
ไม่ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกผมก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์
อ้าวเป็นสบายด้วย
คือเหมือนเขาดูอาการผมออกอ่ะ
ไม่แล้วเรารู้ไซส์ได้ยังไง
ไอ้ครับ
เรารู้ไซส์ได้ยังไง
ดูไซส์รองเท้าได้ไง
ก็ไปแอบตอน fitting ครับไปแอบดู
ดูเขาใส่รองเท้าเบอร์อะไรหรอ
เบอร์อะไร
40เอ้ย หลุดแล้ว
โอเค พี่ชนะแล้วเดี๋ยวพี่ รอไปรอบแจ็คพอตแล้วนานิ อ่ะ
40เท่าไหร่นะเมื่อกี้
เออ
40เท่าไหร่นะเมื่อกี้
14
อ่า
เอ อ
ดูหน้าสกายก่อนเชื่อไหม
โอ้นี่ โอ้ยโห
ไม่เป็นไรแต่เราให้เขาไปแล้วมันก็ถือว่า
ครับ
ภารกิจเรา mission สำเร็จ
นี่โดนจำหน้านะแกล้งเขาเขาจำหน้านะ
พี่ไม่ได้แกล้งพี่แค่ถามไปเรื่อยๆ
ครับ
เออ
โอ้ยสัมภาษณ์นานจังเลย
แต่ก็คือมีความสุขแล้ว
ครับมี happy
อะยังไงสกายเป็นไงบ้างวันเกิดปีนี้
ครับ
ได้เพื่อนใหม่เพิ่มอีกคนด้วย
ครับ เจอกันมาปีหนึ่งแล้วใช่ครับ
ปีหนึ่ง ปีกว่าปีกว่า
ใช่ครับก็ดีใจครับปีนี้ก็มีเพื่อนมาอวยพรวันเกิดเยอะเลยวันนี้ ครับเมื่อกี้ก็นันนี้ก็เซอร์ไพรส์ไปเล็กน้อย แต่ดีใจ
อ่ะอย่าง27 ขวบปีนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
เราตั้งวางแผนในชีวิตต่อจากนี้
27
27นี่ก็อายุเท่ากันแล้วตอนนี้ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ได้ลูก
อยากให้ปีที่ 27
อ๋อ
อวยพรตัวเองยังไงบ้าง
อ่า
เป็นปีที่เป็นแบบไหน
อวยพรตัวเองยังไงบ้าง
ก็ คนอวยพรเยอะแล้วขอให้พรทุกอย่าง
กลับไปเหรอ
กลับไปสู่แฟนๆทุกคนพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยแล้วกันครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปีนี้แบบว่า
ครับ
ไม่มีภัยพิบัติอะไร ครับ <laughs> มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจดี
เฮ้ยอะไรอะไร
มันต้องขลังแล้วล่ะเพราะว่าสกายพูด
ครับ
อย่างแต่ละปีจะมีเป้าหมายพิเศษปีนี้แบบวางแผนพิเศษอะไรบ้างไหม
ๆอ้าวเหรอ ปีนี้เหรอเอาจริงไม่มีเวลาไปแบบว่าโฟกัสเลยว่าจะมีอะไรพิเศษเพราะว่าทำงานทุกวันจนแบบไม่รู้จะไปตั้ง goal อะไรอะตอนนี้คือแบบว่า ทำงาน
ให้ทุกวันนี้มันดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเดือนชนเดือนเลยตอนนี้นี่ก็เปิดกล้องเมื่อวานแล้วก็ ต้องโฟกัส อ่าไม่ใช่ครับของผมมู
ไม่ใช่
มูเตเลิฟครับ
เตเลิฟ
แม่ไม้มวยที่เอามือโดนใช่ไหม
ใช่ใช่